สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันศุกร์นี้ก็ช่อง Waan Wansugar มีเรื่องราวของจ้าวลู่ซือมาแบบรัวๆนะคะสี่คลิปรวดค่ะ เพื่อนๆสามารถจะแบบเอ่อรู้ข่าวๆแล้วก็เรื่องราวที่มีคนพูดถึงน้องจ้าวลู่ซือบนแพลตฟอร์มข่าวของวงการบันเทิงจีนได้อย่างจุใจกันเลยทีเดียวนะคะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกค่ะ หลังจากทีมของจ้าวลู่ซือถูกยุบเนี่ยด้วยความนิยมและความทรหดของเธอนะคะ เธออาจจะเปล่งประกายเจิดจรัสต่อไปได้ค่ะ จากปัญหาของจ้าวลู่ซือที่พวกเรารู้กันก็คือว่ายังตกอยู่สถานการณ์ภายใต้สัญญานะคะ เหลืออีก สี่ ปีด้วยกันแล้วก็จะไปหมดนะคะ ประมาณช่วงกลางๆปีของปี สองพันสามสิบ ค่ะ ทีนี้ในข่าวของวันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ ก็บอกว่าเนี่ยช่วงนี้ทีมของจ้าวลู่ซือข่าวลือก็คือถูกยุบไปหมดแล้วนะ ก็คืออาจจะหมายถึงพนักงานในสตูดิโอที่มีการ organize จากทางด้านของค่ายนะคะ จากทางอีเยนอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่าสัญญานะคะ ในสตูดิโอของเธอนั้นยังคงมีอยู่ <laughs> แต่ว่านะคะ คือลูกน้องที่ดูแลในสตูดิโอนั้นแบบไม่มีใครมาคอยดูแลจ้าวลู่ซือแล้วนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวที่เป็นสตูดิโอนะคะ ของจ้าวลู่ซือนั้นตัวชื่อยังคงเปิดอยู่นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วที่ทำการเนี่ยยังมีกล่องพัสดุที่พิมพ์ชื่อย่อของเธอก็ถูกวางซ้อนๆกันไว้ที่ประตูด้วยค่ะ แล้วก็ห่อด้วยสกอตเทปหลายๆชั้นเลยนะคะ ราวกับว่าเนี่ยเธอกำลังห่อหุ้มช่วงเวลาแห่งการทำงานหนักร่วมกันอย่างตั้งใจนะคะ เมื่อพนักงานของเธอออกมาถือกล่องกระดาษเนี่ยเธอก็ยืนอยู่ข้างเสาไฟถนนชั้นล่าง แล้วก็สวมเสื้อยืดสีขาวเรียบๆนะคะ ผมมวยเอาไว้อย่างสบายๆค่ะ และเธอก็ถือซองจดหมายหนาๆไว้เป็นปึกๆนะคะ ปลายนิ้วที่มีสีเทาเล็กน้อย และเธอก็ยิ้มแล้วก็ส่งซองจดหมายแต่ละใบให้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับฉันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นบรรยากาศที่ทางด้านของจ้าวลู่ซือได้บอกลาเนาะกับเหล่าบรรดาพนักงานที่ทำงานในสตูดิโอนะคะ ในวงการบันเทิงเนี่ยที่มุ่งแสวงหากำไรความเมตตาต่ออดีตเพื่อนร่วมงานของเธอก็เปรียบเสมือนนะคะ ชานมร้อนๆที่เธอนั้นนะคะได้มอบให้แก่ผู้ที่เคยทำงานร่วมกันนะคะ ในฤดูหนาวอันหนาวเหน็บค่ะ ก็ทำให้เกิดความอบอุ่นหัวใจนะคะ ชาวเน็ตที่ได้รู้เรื่องนี้ก็มีความรู้สึกแบบเออยินดีมากเลยที่แบบใครที่เคยได้ทำงานกับจ้าวลู่ซือ เพราะว่าเธอเป็นคนมีความจิตใจดีเมตตามากค่ะ ปรากฏว่าจ้าวลู่ซือไม่ใช่แค่ผู้หญิงน่ารักหน้ากล้องเท่านั้น แต่ว่าเธอยังคงซื่อสัตย์นะคะ อย่างสุดหัวใจเลยนะคะ กับคนที่ทำงานกับเธอค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะไม่คิดถึงเธอเลยได้อย่างไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะซาบซึ้งใจเนี่ย แต่ความเป็นจริงของวงการบันเทิงนั้น มีความเย็นชายิ่งกว่าเงามืดใต้แสงไฟ ของถนนเสียอีกนะคะ การทะเลาะกับนายจ้างเนี่ยก็ไม่ว่าใครจะผิดหรือถูก ก็ถือเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์ที่ไม่อาจจะเอ่ยปากได้ในวงการบันเทิง ทุนนิยมนั้นก็มักชอบเล่นแบบเอ่อเล่นแบบในที่ปลอดภัยก็คือแบบเล่นแบบไม่ออกสื่อนะคะ บริษัทไหนกันที่จะยอมเสี่ยงทำข้อตกลงระหว่างการขายหรือ บริษัทบันเทิงในอนาคตที่หวังจะเซ็นสัญญากับเธอเนี่ยก็ต้องคิดให้รอบคอบด้วย เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไม่มีใครอยากจะเสียเงินให้กับข้อตกลงที่แย่ บางคนก็บอกว่าเผาเรือตัวเองง่ายนะ แต่หาใหม่อะยาก การตัดสินใจที่กล้าหาญของจ้าวลู่ซือในตอนแรก น่าจะคาดการณ์ถึงผลที่ตามมาได้ แต่ความเด็ดขาดนี้ก็ทำให้เส้นทางของจ้าวลู่ซือแคบลงอย่างเห็นได้ชัด ที่น่ากังวลยิ่งกว่าก็คือ สถานการณ์ทางการเงินของเธอ แม้ว่าก่อนหน้านี้เธอจะโด่งดังในฐานะของนางเอกนะคะ ตัวท็อปของรุ่น เก้าสิบห้า เอส แต่ว่ากลับมีคำกล่าวที่ฝังรากลึกในวงการมานานว่าในช่วงไม่กี่ปีแรกของการมีชื่อเสียงเนี่ยรายได้ส่วนหนึ่งก็จะต้องถูกโอนให้กับบริษัทเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากที่หักค่าใช้จ่ายของทีมแล้วก็ค่าประชาสัมพันธ์โฆษณาไปแล้ว รายได้ที่แท้จริงอาจน้อยกว่าหนึ่งในสิบนะคะของที่คนอื่นคาดการเอาไว้ บัดนี้ด้วยเงินชดเชยจำนวนมากเนี่ยเงินออมของจ้าวลู่ซือจึงอาจจะไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงในอนาคตณจุดนี้เนี่ยบางคนอดสงสัยไม่ได้ว่า นอกจากการแสดงแล้วก็การปรากฏตัวในรายการวาไรตี้แล้วเนี่ยจ้าวลู่ซือก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีทักษะแบบ hardcore อื่นๆเลยนะ หากเธอถูกแบนจากวงการจริงๆเนี่ยเธอจะอยู่รอดได้อย่างไร และเธอจะค่อยๆหายไปจากสายตาของสาธารณชนหรือไม่ค่ะ เอาจริงๆแล้วลองคิดในอีกมุมมองหนึ่งเนี่ยสำหรับจ้าวลู่ซือการเปลี่ยนสถานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องการการถอยห่างค่ะ แต่ถือว่าเป็นการเริ่มเส้นทางใหม่ ลองมองดูว่าอุตสาหกรรม live stream นะคะกำลังคึกคักแค่ไหนในตอนนี้ ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ารายได้เฉลี่ยต่อปีของอินฟลูเอนเซอร์นะคะชั้นนำในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยสูงกว่ารายได้เฉลี่ยของศิลปินหน้าใหม่ในวงการภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่เปิดตัวในช่วงเวลาเดียวกันถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวทำให้พวกเขานั้นมีรายได้นะคะเทียบเท่ากับคนดัง แล้วก็จ้าวลู่ซือเองเนี่ยก็มีไพ่เด็ดอยู่แล้วนะคะ นั่นคือการจราจรแล้วก็ความนิยมในตัวเธอค่ะ เมื่อเธอทะเลาะกับเอเจนซี่เนี่ยคอมเมนต์ต่างๆ ก็เต็มไปด้วยคอมเมนต์ที่ทั้งสนับสนุนจ้าวลู่ซือว่าเป็นผู้หญิงที่กล้าพูดในสิ่งที่คิด และถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ไปถ่ายทำละคร แต่ว่าฉันก็ยังคงติดตามเธออยู่ดีนี่ก็คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะคะที่ช่วยให้กำลังใจจ้าวลู่ซือค่ะ ความน่ารักแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่คนดังคนอื่นๆหรือว่าคนไหนๆที่ก้าวขึ้นสู่การเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั้นจะทำได้นะ นอกจากนี้แล้วนะคะการเปลี่ยนสถานะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ของคนดังก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ใดๆ แล้วก็หลายคนนะคะก็ประสบความสำเร็จ อย่างเฉินเหอเองก็ขายขนมระหว่าง live stream ของเขา พร้อมกับตะโกนอยู่ตลอดว่าคุ้มค่าจริงๆนะทุกคน ด้วยความทุ่มเทนะคะยิ่งกว่าละครตลกเสียอีก แล้วก็ยอดขายจากการ live stream เพียงอย่างเดียวนะคะของคุณเฉินเหอเนี่ยเทียบเท่าได้กับแบบ box office ของละครหรือว่าภาพยนตร์ต้นทุนต่ำๆเลยทีเดียวค่ะ จางวี่ฉีเองนะคะก็สวมแหวนเพชรวงใหญ่แล้วก็วางมือลงบนโต๊ะแล้วประกาศว่าเนี่ยฉันต่อรองราคาให้พวกเธอเรียบร้อยแล้วนะ ความตรงไปตรงมาของเธอก็ทำให้แฟนๆของเธอมากมาย ก็พากันช่วยอุดหนุนสินค้าเต็มไปหมดเลยนะคะชีชีจื้อหลงไหลในการขายของมากกว่าการแสดงแล้วนะอะไรเงี้ยก็มีดาราหลายๆท่านแม้กระทั่งคุณเจียหนีเหลียงนะคะ ก็ยิ่งตรงไปตรงมาขึ้นไปอีกค่ะทำให้การ live stream กลายเป็นเป้าหมายหลักนะคะ ยอดขายก็น่าประทับใจกว่าดาราดังระดับ A-list หลายคนเลยทีเดียวในแง่ของรายได้ค่ะ จนชาวเน็ตก็พูดติดตลกว่าเนี่ยทุกอย่างที่ เขาเล่นนะดูเหมือน live streamer เลยทำไมไม่โฟกัสแค่เรื่องนี้ล่ะอืมแล้วจ้าวลู่ซือล่ะ เธอก็มีความอ่อนหวานแบบสาวหวาน เสียงของเธอนุ่มนวลเป็นธรรมชาติ แล้วก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ เธอได้ live stream นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์ชุดที่ใส่ในชีวิตประจำวัน พูดคุยเรื่องขำขันจากการถ่ายทำ หรือว่าแชร์เค้กแล้วก็ขนมสตรอเบอรี่ค่ะ ที่แบบเธอชอบด้วยนะคะ เธออาจจะได้รับแฟนๆมากกว่าแค่การแสดงนะคะ เป็นบทแบบไร้เดียงสาหน้ากล้องหน้าเลนส์เสียอีกค่ะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผู้ชมในปัจจุบันก็ไม่ได้ยึดติดนะคะ กับคำเรียกขานอย่างคนดังหรือว่าคนดังในโลกอินเทอร์เน็ตอีกต่อไปแล้วตราบใดที่คนคนหนึ่งนั้นน่าเชื่อถือเนี่ยแล้วก็คอนเทนต์ของพวกเขาน่าสนใจนะคะ พวกเขาก็จะได้รับความนิยมไปทุกที่เลยค่ะ ลองคิดดูสิ ถ้าคุณโด่งดังมาเพียงไม่กี่ปี เก็บเงินได้ไม่มากนักเนี่ยทีมของคุณยุบวงไป แล้วบางทีไม่มีเอเจนซี่ในวงการนะคะ ที่จะยินดีเซ็นสัญญากับคุณ คุณจะรู้สึกนะคะ ตื่นตระหนกแล้วก็กลัวไหม แต่ดูจากการอัปเดตข่าวสารของจ้าวลู่ซือแล้ว เธอก็ดูว่าไม่ได้ตื่นตระหนกมากนัก แต่ว่ากลับแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นที่บ่งบอกว่าไม่เป็นไร ฉันเริ่มต้นใหม่ได้ดังที่เธอเคยกล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์ครั้งก่อนว่า ฉันน่ะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ต่อให้ฉันต้องเลือกเส้นทางใหม่ มันก็ดีกว่าการอยู่จุดเดิมค่ะ จริงๆแล้วการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั้นก็ไม่ได้เสียสถานะหรอกนะ มันเป็นแค่แพลตฟอร์มที่แตกต่างออกไปสำหรับการเปล่งประกายเท่านั้นเองก่อนหน้านี้ในวงการบันเทิงเนี่ยจ้าวลู่ซือเคยเป็นนางเอกแถวหน้าในรุ่น เก้าสิบห้า นะคะ แล้วก็บริษัทเอ่อเป็นตัวท็อปของบริษัทที่ทำรายได้ให้กับต้นสังกัด ทุกสิ่งที่เธอสวมใส่แล้วก็คำพูดนะคะ ที่จะต้องพูดเนี่ยก็คือจะต้องถูกกลั่นกรองแล้วก็ถูกเซ็นเซอร์ต้องผ่านเซ็นเซอร์มาจากต้นสังกัดก่อนนั่นเอง เพราะว่ามีในเรื่องของการรับเนาะพรีเซนเตอร์แล้วก็ brand ambassador ต่างๆนะคะ แต่ว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยจ้าวลู่ซือนั้นเปรียบเสมือนอินฟลูเอนเซอร์ที่เธอสามารถจะสวมเสื้อสเวตเตอร์สบายๆ จะสวมยี่ห้ออะไรก็ได้ กระเป๋าใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ กินไก่ทอดได้ พูดคุยหน้ากล้องได้ค่ะ ซึ่งก็ปราศจากการที่จะต้องผ่านเซ็นเซอร์ หรือว่า ปราศจากการเอาใจของนักลงทุนแล้วก็ข้อจำกัดของบุคลิกของเธอนะคะ ซึ่งอิสระแบบนี้ก็เรียกได้ว่าไม่สบายไปกว่าการอยู่ใต้ชายคาเดียวกับในแบบวงการบันเทิงหรอกเหรอ ก็คือเหมือนกับแบบแยกตัวออกมามีความอิสระมากกว่านะคะ ภาพการอำลาของพวกเขาที่ชั้นล่างในสตูดิโอเนี่ยยังคงชัดเจนอยู่ในความทรงจำของฉันเลย ฉันก็คือบล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้นะคะ จ้าวลู่ซือไม่ได้มอบอะไรมากกว่าแค่เงินชดเชยนะ แต่มันคือการอำลาอดีตอย่างสมเกียรติ แม้ว่าเธอจะมุ่งมั่นในอาชีพอินฟลูเอนเซอร์ในอนาคตเนี่ย ความสุภาพแล้วก็ความทรหดอดทนนี้จะพาเธอไปได้ไกล คุณคิดว่าจ้าวลู่ซือจะโปรโมทอะไรใน live stream ชุดเดรสน่ารักน่ารักของเธอหรือว่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กที่เธอโปรดปราน เธออาจจะสอนทุกคนทำผมมวยก็ได้นะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ลงตัวอย่างเหลือเชื่อเลยล่ะ ไม่ว่าอย่างไรผู้หญิงที่กล้าหาญและมีแรงผลักดันเนี่ยก็เป็นคนดีเสมอ จ้าวลู่ซือถึงแม้เธอจะเลือกเส้นทางที่แตกต่าง ฉัน ฉันก็คือบล็อกเกอร์ค่ะ ฉันก็หวังว่าคุณจะพกความทรหดอดทนนั้นติดตัวไปด้วย ก้าวเดินต่อไปแล้วก็สร้างโลกเล็กๆของตัวเองขึ้นมา เหมือนกับตอนที่เธอกล่าวคำอำลาเพื่อนร่วมงานที่ชั้นล่าง ในสตูดิโอด้วยรอยยิ้มอย่างสง่างามและเด็ดเดี่ยวนะคะ โอ้แต่แล้วฟัง <laughs> ได้อ่านเองด้วยแล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังเองด้วยก็รู้สึกขนลุกเนาะก็สงสารแล้วก็เห็นใจจ้าวลู่ซือมากเลยนะคะ น้อยมากเลยนะคะ ที่จะต้องมาอำลาแบบพนักงานในสตูดิโอของตัวเอง ซึ่งเคยทำงานด้วยกันมาเป็นระยะเวลานานเนาะคือยุบไปนะคะเออคือคือคำนี้หมายความว่าสตูดิโออ่ะชื่อมันยังอยู่ แต่ว่าคนทำงานให้จ้าวลู่ซือเนี่ยไม่อยู่แล้วอ่ะเพื่อนๆ แล้วมันไม่อยู่แล้วในช่วงที่จ้าวลู่ซือของพวกเราก็ peak สุดๆ เป็นศิลปินในระดับแบบเอเชีย เป็นแบบ top popular อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ต้องมาเอ่ยคำอำลากับแบบลูกน้องหรือว่าสมาชิกในสตูดิโอเนาะมันก็เป็นเรื่องราวที่แบบพวกเราก็รู้สึกเศร้านะคะแอดหวานเศร้า เพื่อนๆเศร้าไหมเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตเรื่องอื่นๆกันของน้องจ้าวลู่ซือใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ